ปลาโขงบุ่งเขียวลือเรื่อง ตาดใหญ่น้ำตกลือนาม งามตาแข่งเรือสองฝั่ง งามสะพรั่งหูกไหมฝ้ายคลาม โฉมงามโคก่งภูไทย ไข่เล้าข้าวใหม่บุญเดือนสาม สืบเชื้อสืบนามชาวเซโปน เรียนท่านประธานท่านคณะกรรมการ และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติ ที่มาร่วมงานสืบสานประเพณีแห่ยักษ์คุทุกท่าน ดิฉันนางสาวอรพันธ์สุขสาร น้องเหมียว อายุ สิบเจ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนชนุมานวิทยาคม ผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่ง ส่งเข้าประกวดโดย นายสำราญผุพันธ์ นายกเทศมนตรีตำบลโคกง พร้อมชาวตำบลโคกงทุกท่าน ซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องเหมียวในเด้อค่ะ
จะขออาสา
น้องเหมียวจากหมายเลขหนึ่งนะคะ
มอบกายถวาย ชีวีเป็นลูกเป็นหลาน
สาวผู้ไทยนะครับพูดจาไพเราะนะครับ
ฝากงานช่วยกับคนดีของรัฐ
เป็นที่
อี สาน
ชื่นชมนะครับ
สายแดนแห่งเดียว ป่าเขียวแสนสวย งามห้วยแก่งหิน แผ่นดินเป็นตาอยู่ เบิงหมู่ผู้ไทย สวัสดีค่ะ ดิฉัน ผู้เข้าประกวดหมายเลขสอง นางสาวพิริยาอุณวงศ์ ชื่อเล่นน้องอุ๋งอิง อายุ สิบแปด ปี ผู้ส่งเข้าประกวด นายชีพชัยแก้วชิน ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรสาขาชนุมาน มือนี้น้องอุ๋งอิงก็เดินทางมาบ่ไกลบ่ไกล ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอชนุมานซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจ ให้น้องอุ๋งอิง สาวหนามนคนหนาน้อย ผู้สาวน้อยบ้านหินซิว อีกจักคนนำได้เด้อจ้า เสน่ห์ของคนคือมารยาท เสน่ห์ของชาติคือวัฒนธรรม ขอบคุณค่ะ
และนี่คือน้องอุ๋งอิงหมายเลขสองค่ะ จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาชานุมานส่งเข้าประกวดค่ะ
สวยงามมากนะครับ มาในชุดภูไทย นะครับ เป็นชุดสีครามนะครับ ชุดสีครามผ้าสิ้นสีครามนะครับ ลายลายโบราณนะครับ มีตีนสิ้นด้วยนะครับ อันนี้ผู้ไทยนะครับเป็น เอกลักษณ์นะครับ เป็นอัตลักษณ์ของผู้ไทยชานุมานเช่นเดียวกันนะครับ
ชานุมานถิ่นนี้ท่านเหมือนเมืองนนท์ ใครได้ยนทุกคนล้วนต่างชื่น ชม โฉมสวยสดใส
ท่วงท่าสวยงามวาจาไพเราะนะคะน้องอุ๋งอิงหมายเลขสอง
ไร้ ล้อล ตรึงตรงผม สถาน
จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาชานุมานค่ะ
คำเว้า
ครับลำดับถัดไปนะครับหมายเลขสามนางสาววริศราพันธาน้องกุ๊กกิ๊กครับผม อายุ สิบเก้า ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบสี่ สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบล โคกสารโดยนายสุเรียนศรีทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสารส่งเข้าประกวดครับผม
กราบเรียนท่านคณะกรรมการ และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน หมายเลขสามน้องกุ๊กกิ๊ก นางสาววลิศลาพันธา อายุ สิบแปด ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนชนุมานวิทยาคม องค์การบริหารส่วนตำบลโคกสาร เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ จังใดจังใดก็อยากให้ขอเป็นกำลังแห้งเชียร์แห้งใจ ให้สาวหน่อยหนาม่อน คนชานุมานผู้น้อย โสดอ่อยซ้อยผู้นี้แน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องกุ๊กกิ๊กหมายเลขสามจากองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสารส่งเข้าประกวดค่ะ
สาวหน้ามน
สาวสวยจากโคกสารนะคะ
อ่า สาวสวยหน้ามนคนโคกสารนะครับอ่า ดีกรีโสดด้วยนะครับสำหรับ
ขออนุญาต
กองเชียร์ท่านใดนะครับก็ ซื้อดอกไม้รอได้เลยนะครับจบเราก็จะมีการมอบดอกไม้ในรอบที่สองนะครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่นางสาวเมธิตาโคตรอ่อน น้องบีมอายุ สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบเจ็ด กำลังศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ องค์การบริหารส่วนตำบลชานุมาน ส่งเข้าประกวด
พลังแห่งศรัทธาจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่ นางสาวเมธิตาโคตรอ่อนหรือน้องบีม องค์การบริหารส่วนตำบลชานุมาน นายทวีชัยจันอินเป็นผู้ส่งเข้าประกวด ยังไงแล้วฝากช่วยเป็น แรงเชียร์แรงใจ ให้สาวน้อยหนาม่นคนหนาใส ใจเกินร้อย โสดอ่อยต้อยสาวน้อยบ้านหินเสียวน้ำในเด้อจ้า
บ้านหินสิวอีกแล้วนะคะ
หินสิวอีกแล้วนะครับ สาวหน้ามน อ่าสวดอ่อยต่อยอีกแล้วเนาะ พิธีกรหน้าเย้ากับซ่อมเบิงอยู่เด้ออีหลาเด้อ <laughs>
ให้น้องมีอนาคตที่ดีนะคะพิธีกรคะ
โอ้หมายเลขห้า นางสาวชุติมาหลอดคำ น้องหมวยนะครับ อาอายุ สิบแปด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบสอง กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบหก กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ส่วนราชการอำเภอชานุมานส่งเข้าประกวดครับผม
เป็นเพียงดังว่า จะขออาสา มอบกายถวายชีวี
ดินแดนแห่งเดียว ป่าเขียวแสนสวย งามห้วยแก่งหิน แผ่นดินน่าอยู่ ชมหมู่ภูไท กราบเรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีพี่น้องชาวชานุมานทุกท่านนะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขห้า นางสาวชุติมาหลอดคำ ชื่อเล่นน้องหมวย อำเภอชานุมานเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอเสียงกองเชียร์เลยครับผมอยู่ไหนครับกองเชียร์อำเภอชานุมาน
เชียร์ทุกเบอร์นะคะเชียร์ทุกเบอร์ให้กำลังใจทุกหมายเลขนะคะเป็นผู้ชมที่น่ารักมากนะคะ
ครับผม ถ้าผมเป็นกรรมการผมก็คงกุ้มใจนะครับตอนนี้ท่านประธานกรรมการนะครับเอามือกุมปากแล้วครับผม <laughs> สวยทุกคนนะครับท่านประธานบอกอย่างนี้นะฮะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขหกนางสาวจิราพรเคนอ่อน น้องอ๋อมแอมอายุสิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบน้ำหนักห้าสิบสองสัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบห้า สามสิบสี่ องค์การบริหารส่วนตำบลคำเขื่อนแก้วโดยการนำของนายไพรีทัศบุตรส่งเข้าประกวด
ค่ะกสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาวสานุมานสุคน ข้อยผู้เข้าประกวดหมายเลขหกนางสาวจิราพรเขียนอ่อน อายุ สิบแปด ปี ชื่อเล่นน้องออมแอม ผู้ส่งเข้าประกวดองค์การบริหารส่วนตำบลคำเขื่อนแก้วเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องอ๋อมแอมจากองค์การบริหารส่วนตำบลคำเขื่อนแก้วค่ะ
ชานุมานถิ่นนี ช่างเหมือน
สาวน้อยตัวเล็กนะครับวันนี้พกพาความสวยนะครับพกพาความสวยมาบนเวทีแห่งนี้นะครับจากคำเขื่อนแก้วนะครับ ครับผู้เข้าประกวดคนถัดไปนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับนางสาวสุนิสาสุริราชนะครับน้องทรายอายุยี่สิบสองปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรน้ำหนักหกสิบกิโลกรัม สัดส่วนสามสิบสอง สามสิบ สามสิบห้า ปัจจุบันเป็นพนักงานร้านอเมซอนนะครับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอชานุมานเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับผม
เอาทำมาคุ้ม ให้ลูก
เมืองชานุมานถิ่นตำนานยักษ์คุคุกเข่า เรียนชานุเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอชานุมาน ผู้เข้าประกวดหมายเลขเจ็ดนางสาวสุนิสาสุริราชน้องทรายอายุ ยี่สิบสอง ปีชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านส่งเข้าประกวด ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจก็สาวน้อยหน้ามนคนภูไทยนำเด้อจ้า
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอชานุมานส่งเข้าประกวดค่ะน้องทรายหมายเลขเจ็ดค่ะ
สาวผู้ไทยอีกท่านแล้วนะครับ ขณะนี้ท่านผู้ชมนะครับสามารถ ซื้อดอกไม้ไว้รอได้นะครับตอนนี้นะครับจบจากการแนะนำตัวนะครับเราจะมีการมอบดอกไม้ในรอบที่สองนะครับก็ ซื้อหากันไว้ได้เลยนะครับ
เอาทำมาคุ้ม ให้ลูกสมหวังครองรักยืนยง
ผู้เข้าประกวดหมายเลขแปด
แก้มใส
นางสาวยุพารัตน์โพวัน น้องยุ อายุ สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบหก สำนักงานการศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัยส่งเข้าประกวด
เป็นลูกเป็นหลานตราบนานคู่กับคนดีครองรักสุขี
กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอชานุมานทุกคนค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขแปดนางสาวยุพารัตน์โพวัน ชื่อเล่นน้องยุ อายุ สิบเจ็ด ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนชานุมานวิทยาคม กศนชานุมานเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ แนวเลอแนวเลอกับขอพาพ่อแม่พี่น้องซอยเป็นกำลังแห่งใจแห่งเจอเฮ้อน้องยุสาวหน้าหม่นขนหน้าใส สาวผู้ไทยผู้นี้นะเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งสาวภูไทยค่ะ น้องยุจากกศนชานุมานส่งเข้าประกวดค่ะ
สาวหน้ามนคนหน้าใสนะครับ อ่าน้องยุนะครับเสียงกรี๊ดนี่ดังทีเดียวนะครับ ดังจากคนเดียวนี่แหละนะครับ <laughs> อ้าวกรี๊ดกันดังๆนะครับชอบใครเชียร์ใครนะครับได้เต็มที่เลยนะครับ
กองเชียร์น้องยุอยู่ไหนคะกองเชียร์น้องยุค่ะ
เสียง เออเชียร์เฉยๆไม่ได้คะแนนนะครับดอกไม้ครับผมดอกไม้
อยู่ด้านหลังนะคะรอบที่สองกำลังจะมอบกันแล้วนะคะ
ข้างหลังเลยนะครับ ครับผม ผู้เข้าประกวดหมายเลขเก้าครับนางสาวณัฐนิชคนไว น้องฝ้ายอายุสิบเจ็ดปี ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัมสัดส่วนสามสิบสาม ยี่สิบสี่ สามสิบสี่กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า บริษัทปูนอินทรีพีพีคอนกรีต นางสาววรัตดาชัยอมฤต ประเสริฐศรีส่งเข้าประกวด
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอชานุมานที่เคารพทุกท่านค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขเก้าน้องฝ้ายนางสาวณัฐนิชคนไว ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนชานุมานวิทยาคม อยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า อายุ สิบเจ็ด ปี ผู้ส่งเข้าประกวด พี พี คอนกรีตค่ะ ขอมาไล่ให้เต็มแขน ขอคะแนนให้เต็มร้อย อีหลาหน่อยคนนี้สิบ่ลืมบ่ลืม จังใดจังใดน้องฝ่ายก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องฝ่ายน้ำแน่ด้าจ้า ขอบคุณค่ะ
น้องฝ้ายหมายเลขเก้าจากปูนอินซีพีพีคอนกรีตค่ะ
สาวปูนซีเมนต์แข็งแกร่ง แต่ว่าเสียงอ้อนนี่หวานเหลือเกินนะครับ จากพีพีคอนกรีตนะครับส่งเข้าประกวด
ขอเสียงทีมงานพีพีคอนกรีตค่ะ อยู่ด้านหน้ากันเลยทีเดียวนะคะ
ท่านถัดไปเลยนะครับหมายเลข
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบนางสาวชุติมางอกงามน้องไมมินอายุ ยี่สิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตรน้ำหนัก สี่สิบเจ็ด กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ กำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษสำนักงานอริยนอยุธยาประกันชีวิตสาขาชานุมานส่งเข้าประกวด
เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน หมายเลขสิบน้องไมมินชุติมางอกงาม อายุ ยี่สิบ ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษคณะครุศาสตร์ สาขาสังคมศึกษา สำนักงานอาลีอันอยุธยาประกันชีวิตสาขาชนุมานส่งเข้าประกวดค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้สาวน้อยหน้ามนคนหน้าใส หัวใจเกินร้อย ลูกหลานคนชานุมานตัวน้อยๆคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้องไมมินหมายเลขสิบนะคะ เธอเสียงเพราะเพราะชื่อไมมินนะคะ จากสำนักงานอริอันอยุธยาประกันชีวิตสาขาชานุมานส่งเข้าประกวดค่ะ
เสียงเพราะสวยงามด้วยนะครับ วันนี้มาในชุดภูไทยนะครับ พร้อมผ้าซิ่นลายขอ เจ้าฟ้านะครับ
แข่งเรือริมโขงเชื่อมโยงสองฝั่งนาทีแห่ยักษ์คุปีนี้ที่มาพบ
มาด้วยความมั่นใจเลยนะครับ
มอน
ลำดับถัดไปนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ นางสาวหนึ่งฤทัยจันทนาม น้องพลอยนะครับ อายุ ยี่สิบสอง ปี สัดส่วน หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบสี่ กิโลกรัม สัดส่วน สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบห้า กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยนครพนม เทศบาลตำบลชานุมานโดยท่านทศพลกระแสเสนส่งเข้าประกวดครับ
มอบกาย
ดีค่ะ ท่านคณะกรรมการทุกท่าน และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอชานุมานทุกๆคน ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบเอ็ดน้องพลอย นางสาวหนึ่งฤทัยจันทนาม สำเร็จการศึกษาจากสาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม ผู้ส่งเข้าประกวด เทศบาลตำบลชานุมาน และขอขอบคุณสุดหน้าผม จากร้านเมดีไซน์เวดดิ้งปทุมราชวงศา สุดท้ายนี้น้องขวัญกับขอกำลังเจอเจ้าพ่อแม่พี่น้อง เฮ้อกำลังเจอสาวหน้ามนคนอำเภอชานุมานบ้านคำนกกคุณนี่เนเด้อจ้า
คำนกกกมาแล้วนะคะคำนกกกหมายเลขสิบเอ็ดน้องพลอยนะคะ จากเทศบาลตำบลชานุมานส่งเข้าประกวดค่ะ
สาวคำนกกกนะครับ อยู่ตำบลโคกกงนะครับ แต่ชานุมาน เทศบาลตำบลชานุมานส่งเข้าประกวดนะครับ วันนี้มาในชุดสีม่วงนะครับ ชุดประยุกต์สีม่วงนะครับ สวยงามนะครับ
ถิ่นผู้ไทยงามสม ดังคำเว้า ประเพณีไทยเรา สืบสานกันมานานปี
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสองนางสาวดุสิตาสุพรรณ น้องเฟิร์นอายุ ยี่สิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบสี่ กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบห้า องค์การบริหารส่วนตำบลป่าก่อส่งเข้าประกวด
กราบ
สวัสดีท่านคณะกรรมการ และพี่น้องชาวอำเภอชานุมานทุกท่านค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบสอง ใบเฟิร์น นางสาวดุสิตาสุพรรณ ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ในระดับอุดมศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ท่านนายกอบต.ปากอก นายทรัพย์แสนบุญมาก และท่านสจแฮกวิทูลชาวพลทอง เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาวปากกอนะครับ กองเชียร์ปากกออยู่ไหนครับ อ่าอยู่มุมโน้นนะครับกองเชียร์ปากกอ
น้องเฟิร์นนะคะหมายเลขสิบสองจากองค์การบริหารส่วนตำบลป่าก่อส่งเข้าประกวดนะคะ
มาในชุดประยุกต์สีชมพูนะครับวันนี้ สวยงามเป็นอย่างมากนะครับ
สวยหวานจากป่าก่อนะคะและนี่คือทั้งสิบสองสาวงามในการประกวดธิดาชานุมานในค่ำคืนนี้ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจค่ะ
อ่า
ดอกไม้ในมือของทุกท่านพร้อมไหมคะ
มันเหมือน
ตอนนี้นะครับผมให้เวลาไปซื้อดอกไม้ก่อนนะครับอ่าลุก